โอเคครับ อยู่กับช่อง Alpha F Style นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Starward นะครับ หรือเกมกันดั้มที่บ้านนะครับ ก็เป็นเกมซีรีส์สาวใส่เกราะนะ 2-2 สู้กันครับ ที่เกมนี้มันอ้างอิงระบบการเล่นมาจากซีรีส์กันดั้มนะ Extreme vs ใครที่เคยเล่นภาค Next Plus บน PSP หรือภาค Extreme vs Maxiboost On บน PS4 นี่ก็จะคุ้นเคยกับระบบการเล่นนี้อยู่แล้วนะ ก็หลังจากที่บันไดมันออกภาคในภาค PS4 นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีอัปเดตว่าจะลง PC หรือ Steam อะไรเลยนะครับ มีแต่เป็นเวอร์ชั่นตู้นะ ที่ให้ชาวเกาะคนญี่ปุ่นได้เล่นอย่างเดียวครับ เป็นภาค Extreme vs 2 Overboot นะครับ ซึ่งคนนอกเกาะอย่างเราก็ไม่มีทางได้เล่นอยู่แล้วนะ ก็ได้แต่ดูคนญี่ปุ่นมันเล่นนะครับ จนมากระทั่งวันนี้นะครับ เราก็มีเกมกันดั้มเล่นที่บ้านแล้วครับ เป็นเกม Starward นะครับ เกมจากค่ายจีนนะ ที่มีรูปแบบการเล่นเหมือนกันเลยนะครับ ก็ลงทั้ง Steam แล้วก็มือถือด้วยนะครับ ถ้าใน Steam ก็สามารถก๊อปชื่อจีนมันเนี่ยไปวางบน Steam แล้วก็search ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ถ้าบน มือถือต้องไป โหลดจากแอปอื่นนะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันแอปอะไร ถ้าจำไม่ผิดเป็นแท็บๆนะครับ ก็เกมนี้ก็เล่นมันนะครับสำหรับ ผมที่เป็นแฟนเกมซีรีส์กันดั้ม vs กันดั้มเนี่ยก็ เล่นแก้ขัดเล่นมันเหมือนกันเลยนะ เพราะรูปแบบการเล่นมันเหมือนกันเลยนะครับ แต่มันจะไม่ใช่กันดั้มไงเป็นสาวๆแทนนะ ใครที่ชอบสาวๆใส่เกราะนะเข้ามาเล่นเกมนี้ก็อาจจะชอบนะ ก็เดี๋ยวมารีวิวสำหรับระบบเกมคร่าวๆก่อนนะครับ ก็ไปดูที่character กันก่อนนะครับ ก็
手伝ってもいいですけど。
ตัวละครในเกมนี้นะครับก็จะเป็นสาวๆนะครับ ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีรูปแบบการเล่นที่ต่างกันไปนะครับ หลักๆ เกมนี้มันจะแบ่งเป็น 3 สายนะ ก็เป็นระยะใกล้กลางไกลนะครับ อย่างตัว
我が本気を出せるような相手はいるあるか。
เสี่ยวหลินเนี่ยก็จะเน้นต่อสู้ระยะประชิดนะ เน้นเข้าไปต่อยเตะเขานะ ก็เป็นแนวระยะใกล้ครับ หรือจะเป็นเชอร์ลับนะครับ
運命が私を呼ぶ声が聞こえる。
ที่จะได้ทั้งใกล้และไกลนะครับ เล่นได้หมดเลยก็มีทั้งท่ายิงท่าฟันท่าเข้านะ ก็เป็นตัวที่ครบเครื่องครับ หรือจะเป็นตัวฮิคารินะครับ
しょうもないわね。
ตัวนี้ก็จะเน้นทิ้งระยะ เน้นยิงเป็น sniper ไปเลยนะครับ แต่ก็มีท่าฟันนะ แต่หลักๆท่ามันจะเน้นแบบอยู่ข้างหลัง support คอยยิงเขามากกว่า ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีรูปแบบการเล่นที่แตกต่างกันไปอย่างที่บอก
運命が私を呼ぶ声が聞こえる。
แล้วก็ สามารถแต่งตัวได้ เกมนี้ เกมกันดั้มไม่มีนะ แต่งหุ่นอะไรเงี้ย เกมนี้มีนะ เป็น skin นะไว้ขายของอ่ะ อย่างตัวเชอร์ลับนะครับ ก็จะมี skin original มันนะครับ ก็จะเป็นสีนี้ ก็จะมีเป็นตัว skin สีขาวที่เป็นรางวัล login นะครับ เราสามารถแต่งกันตัวได้นะครับ หรือเอาเป็นแต่งตัวเป็นสีเดิมหรือเป็นสีใหม่ หรือผมสีเดิมหรือเป็นผมสีชมพูก็ได้ครับ สามารถ mix match ตามที่เราเลือกได้เลยอาวุธก็เปลี่ยนได้ด้วยนะครับโอ้โห ใครที่ชอบแต่งอะไรนี่ก็น่าถูกใจกัน เนี่ยก็จะเป็นสีที่ผมแต่งครับ ก็ประมาณนี้นะ มีเป็นตัว custom มาแต่ง ซึ่งแต่ละตัวก็จะมี skin ต่างกันไปแหละ แต่ skin มันยังเข้ามาไม่เยอะนะครับ ยังเข้ามาไม่หมด โอเค
運命が私を呼ぶ声が聞こえる。
เรามาดูนี่กันต่อ มันก็จะแต่ละตัวก็จะบอกท่านะวิธีเล่นนะครับ Main Shooting Sub Shooting นะ ใครที่ไม่เคยเล่นเกม Gundam vs Gundam เนี่ย ก็มาสามารถเริ่มต้นเล่นจากเกมนี้ได้นะครับ มันมี tutorial สอนอยู่แล้วนะสำหรับระบบพื้นฐานสำหรับผู้เล่นใหม่นะที่อยากเริ่มต้นเนี่ย ก็เกมนี้สอนละเอียดนะครับ ละเอียดกว่าเกมกันดั้มซีรีส์กันดั้มอีกนะ เกมกันดั้มมันยังไม่สอนละเอียดกดท่าอะไรละเอียดเท่าเกมนี้เลยนะ ก็ต้องชมทีมงานนะครับ ที่บอก สอน tutorial ทำมาดีอะเกมนี้ มันก็จะบอกวิธี main shooting กด sub shooting กด ยิงด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ main ฟันอะไรเนี้ยก็จะเป็นมีเป็นตัว training ground ให้ด้วยนะครับ ซึ่งแต่ละท่ามันยังไม่ปลดล็อกนะ เราต้องไปอัพขั้นหุ่นถึงจะปลดล็อกได้ โอเค เราไปลอง training ground มา ระบบพื้นฐานคร่าวๆ ใครที่เคยเล่นเกมซีรีส์กันดั้มก็จะคุ้นเคยกับระบบควบคุมสำหรับเกมนี้นะ
そなたらは敗北する運命なのだ。
ก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็จะต้องมาฝึกปรับตัวกันนิดนะ เก็บชั่วโมงบินนะ
ターゲットを捕捉。
โอเค มันก็จะนี่ครับ
狙い撃つ。
กดยิงกดฟันอะไรประมาณนี้ กด boost ซึ่ง ตัว controller เนี่ยเราสามารถปรับได้นะครับ ที่ผมเล่นเนี่ยเป็นคีย์บอร์ดนะครับ ปกติผมเล่น จอยนะ แต่ว่า จอยไม่อยู่ตอนนี้เลยเล่นคีย์บอร์ดไปก่อน เราสามารถปรับเปลี่ยนเป็น controller ได้นะครับ ใครที่มีจอยก็สามารถ เปิดจอยเชื่อมได้นะแต่ผมเล่นคีย์บอร์ดไปก่อนนะครับ ซึ่งวิธีระบบการควบคุมสำหรับเกมนี้ระบบคร่าวๆเลยนะ key หลักมันคือการบริหาร boost นะครับ ก็คือเราต้องฝึก boost ฝึกยิงอะไรประมาณนี้นะครับ
駆逐する。
บริหาร boost ดีๆไม่ใช่แบบใช้
撃ち抜く。
boost มั่วตัวนะแล้ว boost หมดอะไรเงี้ย ซึ่ง ระบบการเล่นพื้นฐานถ้าจะให้เจาะละเอียดจริงๆ ผมจะแยกเป็นอีกคลิปนะ ถ้าใครที่อยากดูก็คอมเมนต์กันได้นะครับ คร่าวๆเกมนี้มันก็
発射。
บินถ้ายิงฟันๆทำให้เลือดฝั่ง
射撃。
ศัตรูลดนะครับ มันก็จะมีท่า อันนี้ท่า ซับ
ターゲットを捕捉。
เป็นยิงนะ ยิงล้มสำหรับตัวเชอรับ เชอรับก็ได้เป็นตัวที่สามารถยิงได้ทั้งยิงได้ทั้งฟันนะ ได้ทุกระยะเลยก็มีท่าเข้านะ
突撃。
ท่าบิน เราก็สามารถฟันต่อ
抵抗しても無駄。
สเต็ปฟัน combo ต่อได้นะ
攻撃する。
ประมาณนี้
駆逐する。
ซึ่งถ้าไอตัวเชอร์ลับเนี่ยถ้าเข้ามาน่ะมันสามารถกัน
突入。
beam ได้ด้วยนะก็ดีมากนะ
抵抗しても無駄だ。
ใครที่ชอบเข้าฟันเนี่ยก็ตัวนี้ก็น่าถูกใจนะ
攻撃。射撃。
ก็
撃ち抜く。
ยิงๆนะครับ
ネターゲットダウン。
ปึ๊บ ก็ประมาณนี้ดีกว่า เดี๋ยวถ้าจะให้สอนจริงๆจังเนี่ยค่อยแยกเป็นคลิปนะอันนี้เรามาดูระบบการเล่นคร่าวๆโอเค ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับมันมีสอนอะไรไปแล้วคุณก็ไปฝึกตาม tutorial ได้นะครับ โอเคมีเป็น training ground ไปแล้วเราก็จะมีเป็นระบบ burst ด้วยนะครับ เป็นตัวใช้ ท่าไม้ตายนะครับ การกด burst ซึ่งแต่ละ burst ก็จะมีตามนี้ครับเป็น balance นะครับจะเน้น balance นะเน้นสมดุลอาจจะไม่ได้สุดสักทางนะก็จะเพิ่ม damage ฟันนิดหน่อย damage ยิงอะไรประมาณนี้นะก็จะมี stack ตามนี้เลยนะครับ ก็ไม่ได้สุดสักทางนะ balance ตามชื่ออีก burst นะครับเป็น survival นะครับก็จะเน้นป้องกันนะครับ ก็จะแบบเน้น รับ damage จากคู่ต่อสู้น้อยลงอะไรประมาณนี้นะเพิ่ม speed นิดหน่อยเน้นเอาตัวรอดครับสำหรับ burst นี้อีก burst เป็น mobility burst นะครับก็เน้น movement เพิ่ม speed นะครับเน้นเคลื่อนที่ครับไว้หนีก็ได้ อีก burst ครับเป็น shooting burst นะครับก็ตามชื่อเลยนะ shooting เน้นยิงนะครับก็เพิ่มระยะเป้าเขียวนะครับแล้วก็ถ้ายิงที่สามารถกด cancel route ต่อกันได้นะครับ เพิ่ม damage ยิงด้วยครับ อีก burst นะ fighting นะครับก็จะเน้นฟันต่อยหนักๆนะสำหรับใครที่ชอบระยะประชิดเน้นเข้าหาศัตรูเนี่ย burst นี้ก็เหมาะมากนะเพิ่ม speed ด้วยเพิ่ม damage ฟันนะครับ ซึ่งอย่างตัวเชอร์ลับเนี่ยผมก็จะเล่นเป็นตัว fighting นะ ไว้เอา speed นิดหน่อยแล้วก็เพิ่ม damage ฟันนะไว้เข้า แต่ละตัวก็จะใช้ burst ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างตัวเซียวหลิงเนี่ยก็จะ ใช้ Fighting Burst จะดีที่สุดนะครับเพราะได้เป็นตัวระยะประชิดเนาะเราก็จะเอาเน้น damage ระยะประชิด ซึ่งแต่ละ burst เนี่ยมันไม่ได้ปลดให้เลยนะถ้าเริ่มต้นมามันจะเป็น balance burst นะครับ ถ้าอยากปลดล็อกเราใช้สามารถใช้ Stardust เนี่ยแลกได้นะแต่ผมไม่แนะนำนะไปเปิดจากตู้กาชาดีกว่ามันจะให้เป็น burst แต่ละตัวละครมา เนี่ยตัวเซลลิงก็จะเน้น fighting อย่างที่บอก หรือตัวฮิคาริก็จะเน้น shooting เน้นยิง หรือตัวนี้ก็จะใช้ fighting เหมือนกันเน้นระยะประชิด โอเคเราพูดถึง burst มาแล้วแล้วก็มีปลดขั้นตัวละครด้วยนะครับ
運命が私を呼ぶ声が聞こえる。
ซึ่งแต่ปลดขั้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มท่าต่างๆนะ ซึ่งแต่ละขั้นมันก็จะเพิ่มท่าต่างๆซึ่งเงื่อนไขมันก็ต้องมี เป็นตัวเนี่ยนะครับเป็นตัว Talent Item ของแต่ละตัวนะซึ่งวิธีได้มาก็ ไปเนี่ยครับตามเล่น จาก Season Pass ก็ได้นะครับก็เป็นการปั๊มแต้มไปนะครับซึ่งไอ้แต้มเนี้ยมันต้องเป็นการเล่นตัวละคร หลายๆตัวละครนะให้แต้มมันขึ้นได้เรื่อยๆแล้วมันจะปลดล็อกมา ซึ่งพอปลดท่ามาแล้วเนี่ยมันก็จะ สามารถใช้ท่าที่มันล็อกไว้อะครับ ก็อย่างเช่นไอเชอรับเนี่ยมันมีท่า main melee กับ sup เนี่ยเป็นการฟันแล้วก็ยิงแทงยิงอ่ะ พอเราปลดข้อเราก็จะใช้ท่านั้นได้ โอเค พูดถึงนี่ปลดขั้นตัวละคร costume ตัวละครไปแล้ว เรามาที่ shop บ้างดีกว่านะครับ Shop นะครับ ก็เกมนี้มันจะใช้เป็นตัว Star Crystal นะครับ ที่สามารถได้จาก login อะไรประมาณนี้ ก็เป็น Star Stone นะ อันนี้ต้องเติมนะ เท่าที่ผมเข้าใจ ก็จะมีเป็นตัว Recommend Store นะครับ สามารถใช้เติมเงินผ่าน Steam ปลดล็อกได้เลยนะครับ ก็มี Season Pass ด้วยนะครับ Character Shop นะครับ ก็เป็น Ticket นะ สามารถเอาตั๋วนะมาแลกได้ อย่างเช่นผมจะเอาตัวไอ้เนี่ยครับ ตัวเสี่ยวอยู่นะ ชื่ออ่านชื่อผิดขออภัยเราสามารถใช้เนี่ยครับ ไอตัว Character Exchange Ticket เนี่ยเป็นตั๋วนะมาแลกได้นะครับ ซึ่งเงื่อนไขมันก็จะบอกไว้เลยนะ สะสมให้ครบ 60 เพื่อจะปลดล็อกตัวละครตัวนี้ ผมมี 57 แล้วนะครับ ก็ขาดอีก 3 อันก็สามารถปลดล็อกได้ก็เอาตั๋วมาแลกนะ 90 ก็ได้ 1 ตัวนะครับ โอเค ก็ Custom Shop นะครับ เป็นตัว skin ของแต่ละตัวละครนะครับ ก็ใครที่สายแฟชั่นสายเติมก็เติมปลดล็อกกัน มีเป็นตัว Star Crystal Shop นะ มีเป็นตัว Standard Requirement Voucher นะ ไว้ไปเอาไปแลกเปิดตู้นะครับ มีเป็นตัวธรรมดาแล้วก็มีเป็นตัวพิเศษนะ ไว้เปิดตู้พิเศษนะฮะ ก็จะมีเป็นตัว Single Character Switch นะครับ อันนี้ไว้ปลดล็อก skill Talent ปลดล็อกขั้นนะ เท่าที่ผมเข้าใจ อ่าฮะ ก็มีนี่นะครับ สามารถเอามาแต้มไอเนี่ย Stardust มาแลกได้ โอเค แล้วก็ Gift Pack Shop อันนี้สำหรับสายเติม อันนี้ก็ Top Up Shop สายเติมเหมือนกัน มาเอาไว้แลกเติม โอเค แล้วก็ไปดูตู้กาชากันบ้างดีกว่าครับ โอเค ตู้นะครับ ก็เป็นตัว Sky Saber นะ ตู้ใหม่ครับ ที่เพิ่งมา ตอนนี้ก็เกลื่อนเซิร์ฟนะ กดกีตาร์ก็เจอแม่งนะ เป็น สาวใส่เกราะนะ วิธีเล่นเหมือน Double O เลยนะครับ ก็ผมก็ดองไว้เพชรไอตัวไว้ เดี๋ยวมาเปิดตู้นี้นะ เดี๋ยวทำเป็นคลิปแยก ก็มีเป็นตู้พิเศษนะ ก็ใช้ตัวพิเศษ อันนี้ก็ใช้ตัวธรรมดานะ เป็นตู้ฮิคารินะครับ หรือเป็นตู้นี่นะครับ starter เริ่มต้นนะครับ ก็สุ่มนะตัวละครจากในนี้ด้วยครับ ซึ่งไอ สุ่มตัวละครเนี่ยมันจะสุ่ม burst ด้วยนะ ใครที่ burst แต่ละตัวไม่มีเนี่ยก็จะ มาเปิดเอา burst แต่ละตัวได้ครับ นี่ก็จะเป็น ใช้เป็นตั๋วธรรมดานะแล้วก็ลองสุ่มโชว์ไป ดูดิจะได้อะไร มีสีม่วง มันก็จะมีเป็น burst นะฮะแต่ละ burst ของแต่ละตัวฮะอันนี้ก็เป็น mobility burst ก็ mobility burst เปิดได้
さあ皆さん、演奏を始めましょうか。
ได้เป็นตัว นี่ครับไอด้า ตัวนี้ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะลอง ก็จะได้ burst แต่ละตัวนะครับ ได้ fragment ด้วยนะ
お呼びでございますか？
ได้เลย โอเคได้เป็นตัวอะไรคาทาลีน่าตัวนี้ก็เน้นเข้าฟันนะเล่นสนุกเหมือนกันเล่น เหมือนบาบาทอสเลยอะ โอเคตู้กาชาก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวตู้นี้ผมมาเปิดทีหลัง โอเคเราดูระบบ Character Shop มาดูโหมดแต่ละโหมดบ้างเฮ้ยมาดู Season Pass ก่อนเลยกัน Season Pass ก็ต้อง สามารถเป็น normal ธรรมดานี่ก็ไม่ต้องเติมนะเล่นปลดล็อกไปเรื่อยๆ หรือเป็น Advanced Battle Pass นะ อันนี้น่าจะต้องเติมนะ อ๋อโอเค Season Store นะสามารถเอา ไอตัว Season Coin มาแลก ไอ้นี่ได้พื้นหลังอะไรประมาณนี้หรือ Animation นะครับ ก็มีเป็นนี่ด้วย อันนี้เป็น Login นะครับ โอเค ก็มีเป็นตัว Leaderboard High Score นะครับใครที่สายลงแรงอ่ะเนี่ยมีชื่อญี่ปุ่นเต็มเลยนะคนญี่ปุ่นก็โดดมาเล่นเกมนี้เยอะอยู่ ยังมีเป็น11กับ22นะครับ เป็น Warehouse ก็จะบอกไอเทมนะเรามีอะไรบ้างตัว ticket อะไร เรามี Catalina Talent Item เราก็ use ไป
お呼びでございますか？
มันก็สามารถปลดขั้นได้แล้วเนี่ยก็ปลดไปนะครับ ปึ๊บ กดอันนี้ มันก็ทักขึ้น Talent Unlock Successful นะ ก็ปลดขั้นแหละ1ขั้นโอเค มาดูโหมดอื่นบ้าง Arcade Mode นะครับ ก็โหมดนี้ถ้าเริ่มต้นโหลดมามันก็จะบังคับเล่นอยู่แล้วนะก็ เล่นฝึกกับโหมดเนื้อเรื่องไปก่อนก็ได้นะ Arcade มันก็จะได้ไอเทมด้วยนะครับได้ไอ้ voucher ไว้เปิดตู้กาชานะครับซึ่งยิ่งทำดาวได้เยอะมันก็จะปลดล็อกของได้เยอะนะ มันก็จะมีนี่นะครับ ด่านเยอะมากอ่ะโอ้โห ผมก็ยังเล่นไม่หมดเลย Arcade Mode แล้วไป Training Mode บ้างนะครับ สำหรับ Basic Tutorial นะครับ ก็จะมีให้ไปฝึกกันได้นะครับสำหรับใครที่เริ่มต้นเล่นใหม่เนี่ย มีเป็น Skill Training Simulator Training นะครับ ก็เป็น แคมป์ไว้ฝึกนะแต่ละตัวละครเนาะ โอเคมา โอเค อันนี้เป็นพวก เนี่ยครับต้องเติม มันจะมีพวก login ด้วยนะถ้า ล็อกอินครบก็จะได้ของตามนี้ครับ โอเค เราพูดมาละ เราเล่น ไปเล่นกันดีกว่าไปกดนี่เลย Battle Mode เป็นเกมจริงนะครับ ก็จะมีเป็น Match Mode นะ จะแบ่งเป็น 2-2 กับ 1-1 นะครับ1-1 ก็จะเป็น 3 ตัวนะครับ 2-2 เราจะสุ่มผู้เล่นครับ 1 คน แล้วก็ไปจัดทีมสุ่มทีมฝ่ายตรงข้าม ก็มีเป็น Rank Mode นะครับ โอเค อันนี้จะมีเป็นระบบสล็อตแบนไปเลยนะครับ
運命が私を呼ぶ声が聞こえる。
ถ้าขึ้น rank ขึ้นไปสูงขึ้นไปเนี่ย rank ก็จะมีตามนี้นะครับ มันยังเป็นภาษาจีนอยู่เลย มันยังไม่อัปเดตนะครับ มันก็จะมีสีนะครับ แต้มตามนี้เล่นไปเรื่อยมันก็จะขึ้น rank ไปนะครับ ผมก็ขึ้นมาตรง rank แดงแล้วเขาเรียก rank แดงเนาะ แต้ม 3,500 ก็จะมีระบบแบนด้วยนะ ก็มีเป็น AI Mode ด้วยนะ ใครยังไม่ชินอ่ะ ก็มาฝึกตีบอทกันก่อนก็ได้นะครับ มี Custom Room ด้วยสร้างห้อง มีชื่อญี่ปุ่นเต็มเลยเว้ย โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกด Match Mode 2-2 สักตานะ มาผมก็เอาเชิญรับไปลงนะ โอเค มานะครับ เราก็จะสุ่มไปเจอผู้เล่นคนอื่นนะครับ ก็จะมีเป็น ID card ด้วยนะ โหแม่ง แทบจะเหมือนกันเกมกันดั้มเลยในตู้ เป็นเนี่ยเป็นฮัลโหลนะ มีเป็นตัว Sky Saber ตัวใหม่เพิ่งมาด้วย โอเค เราเป็นคอร์ส 3,000 กับ 2,500
そなたらは敗北する運命なのだ。
โอเคเชิญรับนะครับก็บินบินยิงไปก่อนนะครับ
撃ち抜く。
หาทางเข้า
射撃、
หาทางเข้า
狙い撃つ。
ดูเพื่อนบ้างนะเพื่อนโดนเราก็เข้าไปช่วยเพื่อนนะครับ
発射。撃ち抜く。突撃。
เข้าได้เราเข้าไปฟันนะครับ
降伏する。
สเต็ปฟันต่อได้ โอเคเพื่อนฟันได้
ターゲット確認。
เราก็มองตัวนี้เฮ้ยเหี้ย
下ろす。射撃。
นี่ตัวมันเน้นยิงนะ
発射。
โอเคเพื่อนมันไหว ปึ๊บปึ๊บ
狙い撃つ。断罪。
เราเข้าหาแม่งเลยนะครับ ปึ๊บสเต็ปโอเคฟันต่อได้เยี่ยมันนอนก่อน
天罰。照準を固定。発射。
โอเคเราเหี้ยนี่แหละ
ターゲットを捕捉。
เชี่ย
無駄だ。
เกินไปละ เว้ยอ้อ
無駄だ。
นอนเลยกู พุ่งไปหาแม่ง
駆逐する。天罰。
ยิงยิง
制圧。
นี่ครับยิงรัว
ターゲット確認。
โอเคเพื่อนมันไหวนะ
発射。
โอเคไอ้สไนจะตายแล้ว
撃ち抜く。
นี่สไนตาย
任務更新完了。
โอเคเราให้เพื่อนนำเลยนะ
発射。
หลักๆเกมนี้พยายามทิ้งระยะนะอย่าเข้าไปบ้าบวกนะครับหาทางเข้าถ้าเราเข้าไปบวกแล้วแพ้ทั้งคู่เนี่ยมันจะลำบากนะแล้วเราชีวิตเราแบ่งกันใช้นะ
照準を固定。ターゲット確認。狙い撃つ。
เกมมันเล่นเป็นทีมนะครับ
撃ち抜く。
โอเค
照準を固定。
น่าจะตายละเข้าเลยแล้วกัน
突入、殲滅モード始動。
กด burst เลยนะครับ เข้าไปฟันแม่งปึ๊บ
天罰五
ไอ้เหี้ยแม่งเคาน์เตอร์ไอ้สัตว์โอ้โหเกินไปละเกินไปละ เหี้ยนี่
制
โอเค โอเคเพื่อนมันฟันได้ โอเค มา ตัวนี้ Sky Saber ครับโอ้โหตอนนี้แม่งเกลื่อนเซิร์ฟนะครับแม่งเล่นเหมือน Double O เลยครับ
私は運命というものを 断ち切る。そして、
แม่งเหมือน Double O ใน Extreme เลยอะ
新しい未来を切り開く。
เบิกทางสู่อนาคตนะแม่งพูดนะครับ ใครที่เคยเล่น Extreme มาก่อนนะแต่คุณเคยกับบทพูดเซซึนานะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับเกม Starward นะฮะเกมกันดั้มที่บ้านนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบซีรีส์เกมกันดั้ม vs กันดั้มก็มาเล่นเกมนี้ก็น่าจะถูกใจนะสำหรับผมที่เป็นแฟนเกมนี้แล้วก็มาเล่นก็สนุกเหมือนกันเลยนะให้ feel เหมือนกำลังเล่นเกมกันดั้ม Extreme เลยนะ อาจจะมีขัดใจนิดนึงตรง เน็ตนะครับมันยัง ping เยอะอยู่นะ ทำให้แบบมันจะขัดอารมณ์เล่นนิดนึงแบบจะมี delay อะไรประมาณนี้ครับ โอเคสำหรับเกมนี้ก็นอกเหนือจากยูกิที่เป็นคอนเทนต์ในช่องแล้วก็จะมีเป็นเกมนี้เพิ่มมาด้วยนะเกม Starward ก็จะมีเป็นเปิดตู้รีวิว gameplay ตัวละครประมาณนี้นะสำหรับเกมนี้นะครับก็ฝากติดตามกันไว้นะสำหรับคลิปนี้ผมพูดตรงไหนผิดก็ขออภัยด้วยนะสามารถพูดคุยใต้คอมเมนต์นะผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์นะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผมไว้เจอกัน